สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
รถเก๋งมือสอง ห้า ประตูนะคะ สีขาวดูสวยสะอาดตาค่ะ เป็นเครื่องยนต์ vtec นะคะ กับเก๋ง Honda Jazz วี ศูนย์ ห้า เกียร์ออโต้ค่ะ รถแบบหน้าหลังเดิมๆนะคะ สีเดิมโรงงานไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ เครื่องดีช่วงล่างแน่นค่ะ เกียร์ดีไม่มีปัญหาสามารถใช้งานขับขี่ได้ปกติค่ะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะทุกท่าน ภาษีพรบปี หกแปด เอกสารมีครบ ภายในเบาะสวย สะอาดตาไม่มีรอยฉีกขาด แผงประตูไม่แตกไม่ร้าวค่ะ ภาษีพรบถึงเดือนธันวาเลยนะคะ เอกสารมีครบรถอยู่ย่านพระรามห้านนทบุรีค่ะ ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ นัดล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองค่ะ เพื่อจะได้ตรวจสอบรถให้ชัดเจนและสบายใจนะคะ แอดมินขอแนะนำกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ